โอเคสวัสดีครับวันนี้กลุ่มของผมจะมานำเสนอเรื่องสถานีขนส่งสินค้าร่มเกล้าครับ
เริ่มกันที่หัวข้อแรกนะครับ ประวัติและความเป็นมาครับ เนื่องจากทราบถึงปัญหาด้านผังเมืองนะครับ ของกรุงเทพปัญหาการจราจรติดขัด แล้วก็ปัญหาการขนส่งต่างๆนะครับทำให้ ทางรัฐเนี่ยเล็งเห็นว่าจะต้อง สร้างสถานีขนส่งขึ้นมานะครับ ตามชานเมืองครับ โดยนี่คือ แผนผังก่อนที่จะมาเป็นสถานีขนส่งณปัจจุบันครับ ถัดมานะครับที่มาและความสำคัญครับ เรามาดูกันที่ที่มาก่อนนะครับ สถานีขนส่งสินค้าหรือ Terminal Truck นะครับ จัดเป็นโครงสร้างพื้นฐานนะครับของการขนส่งสินค้าทางถนน โดยรับรองกิจกรรมหลักก็คือการขนส่งสินค้าและกระจายสินค้าไปตามที่ต่างๆ โดยรถบรรทุกขนาดเล็กหรือขนาดกลาง โดย จะช่วยลดต้นทุนได้อย่างมากเลยครับ โดย สถานีขนส่งนะครับ ก่อตั้งและเปิดให้บริการครั้งแรกเมื่อปี 2543 ครับ และ มี 3 สถานีนะครับ คือสถานีขนส่งร่มเกล้า สถานีขนส่ง คลองหลวงครับ และสถานีขนส่งพุทธมณฑลครับ
หนู
อันนี้คือสถิติการ เข้าใช้ของผู้บริโภคตลอดถึงเดือนพฤษภาคมถึงเดือนกรกฎาคมในปี 2567 นะครับ ต่อมาเรามาดูกันที่ความสำคัญกันบ้างนะครับ ความสำคัญนะครับ ข้อ 1 ครับ ช่วยธุรกิจต่างๆ มั่นใจได้ว่าผลิตภัณฑ์จะถูกส่งมอบตรงเวลา และอยู่ในสภาพดีครับ 2 ช่วยลดต้นทุนระยะยาวด้วยการ หลีกเลี่ยงการจัดเก็บชั่วคราวสินค้าหมดสต็อก และการขนส่งที่ไม่จำเป็น ศูนย์กระจายสินค้าสามารถ ออกแบบมาเพื่อให้มีประสิทธิภาพสูงสุด ซึ่งสามารถ ไปสู่จากการจัดส่งที่เร็วขึ้น บริการลูกค้าที่ดีขึ้นครับ ช่วยให้บริการส่งมอบผลิตภัณฑ์ได้ตรงเวลาครับ
ต่อมานะครับ บริการ ของสถานีขนส่งตารางตามนี้นะครับ ประเภทของสินค้านะครับ ประเภทของ สินค้านำเข้าส่งออกใน สถานีขนส่ง ร่มเกล้าได้แก่สินค้าอุปโภคบริโภคนะครับ2สินค้าเบตเตอร์เล็ตครับ3อุปกรณ์คอมพิวเตอร์และอิเล็กทรอนิกส์ครับ4อาหารสัตว์5อะไหล่รถยนต์ครับ ข้อดีของการใช้บริการสถานี ขนส่งสินค้านะครับ ที่ตั้งใกล้สนามบินสุวรรณภูมิครับ บริการคลังสินค้าและกระจายสินค้าครับ ประหยัดต้นทุนครับ บริการ ที่ควบคุมการ ขนส่งทุกรูป หลากหลายรูปแบบครับ การสนับสนุนจากหน่วยงานรัฐครับ
ต่อมานะคะผลกระทบเชิงลบในการใช้บริการสถานีขนส่งสินค้าของลูกค้านะคะ ด้านเทคโนโลยีระบบการจัดการที่ยังไม่ทันสมัยค่ะ การลงทุนในเทคโนโลยีใหม่มีจำกัด ขาดการลงทุนในเทคโนโลยีที่ล้าสมัย เช่น ระบบการจัดการที่คลังสินค้าอัตโนมัติค่ะ ด้านต้นทุนในการขนส่งที่สูงในบางช่วงเวลา ค่าธรรมเนียมเพิ่มเติมจากระเบียบการขนส่งสินค้าที่เข้มงวด ซึ่งอาจจะมีค่าใช้จ่ายเพิ่มมากขึ้นเพื่อความปลอดภัยของสินค้าค่ะ ด้านการพึ่งพาเอาท์ซอร์สนะคะ ความเสี่ยงจากการพึ่งพาสถานีขนส่งมากเกินไป การให้บริการลูกค้าที่อาจไม่ตอบโจทย์ทุกกลุ่ม ขาดการให้บริการเฉพาะด้าน อาจไม่สามารถตอบสนองความต้องการของลูกค้าได้ค่ะ ต่อมานะคะก็จะเป็นอัตราค่าบริการของสถานีขนส่งสินค้าค่ะ
อยากให้
อันนี้จะเป็นตารางรายละเอียดของลูกค้านะคะ สถานีขนส่งสินค้ามีผู้ประกอบการขนส่งสินค้าให้เช่าพื้นที่ทั้งหมดจำนวนดังนี้นะคะ ก็จะมีหนึ่งเลยนะคะ ผู้ประกอบการเช่าพื้นที่ชานชาลาการขนถ่ายสินค้าค่ะคลังสินค้าสำนักงานอาคารบริหารและพื้นที่จำหน่ายอาหารภายในสถานีนะคะ ทั้งหมดจำนวน 64 รายค่ะ จะแบ่งเป็นผู้ประกอบการเช่าใช้พื้นที่เกี่ยวกับชานชาลาถ่ายสินค้าทั้งหมด 34 รายค่ะ แล้วก็จะมีพื้นที่ชานชาลาขนถ่ายสินค้า 21 รายค่ะ พื้นที่สำนักงานชานชาลา 24 ราย และพื้นที่อาคารสำนักงานบริหาร 22 รายค่ะ ทั้งนี้ยังมีผู้ประกอบการบางรายเช่าพื้นที่มากกว่า 2 ประเภทด้วยค่ะ ต่อมาเป็นคู่แข่งทางตรงและคู่แข่งทางอ้อมของสถานีขนส่งสินค้านะคะ คู่แข่งทางตรงนะคะ จะมีโครงการคลังสินค้าสาขาวิภาวดีสุทธิสารนะคะ
อ่ะต่อ
ค่ะ โครงการคลังสินค้าสาขาวิภาวดีสุทธิสารนะคะ จะบริหารโดยสยาม JNK นะคะ ต่อมาจะเป็นคลังสินค้าให้เช่าบนถนนร่มเกล้านะคะ ซึ่งดำเนินการโดย CBRE ค่ะ ต่อมาเป็นคู่แข่งทางอ้อมนะคะ คู่แข่งทางอ้อมจะมีเป็น DHL Express คลังกระจายสินค้าสาขาห้วยขวางนะคะ แล้วก็จะมีเป็น FedEx สาขาห้วยขวางเหมือนกันค่ะ
กระบวนการทางธุรกิจของสถานีขนส่งนะครับ หัวข้อที่ 1 หลักฐานขอการเข้าใช้งานสถานีขนส่งสินค้า 2. การให้บริการด้วยระบบสารสนเทศ 3. หลักเกณฑ์ในการเข้าใช้สถานีขนส่งสินค้า ประเภทสินค้าที่ห้ามนำเข้าสถานีขนส่งนะครับ 1. พืชผลเกษตรที่ไม่ได้บรรจุในภาชนะ 2. สินค้าที่เกิดฝุ่นละอองหรือส่งกลิ่นเหม็น 3. ของเหลวที่ไม่ได้บรรจุในภาชนะ 4. วัตถุอันตรายเนื้อสัตว์และสัตว์มีชีวิต
ต่อมานะครับเป็น SWOT analysis ของสถานีขนส่งสินค้าร่มเกล้านะครับ ข้อแรกจุดแข็งก็คือมีทำเลที่ยอดเยี่ยมครับตั้งอยู่ติดกับมอเตอร์เวย์สาย 7แล้วก็อยู่ใกล้กับ สนามบิน สุวรรณภูมินะครับ ต่อมาระบบและบริการที่ครบวงจรนะครับ มีระบบควบคุมประตู GCS มี TTMS แล้วก็ มีระบบ e-commerce ที่ ครบวงจรนะครับ เข้า 3 เข้าถึงได้สถานีขนส่งนี่มีค่าบริการที่ต่ำกว่าคู่แข่งรอบๆนะครับ ถึงทำให้ ลูกค้าเข้าถึงได้มากกว่านะครับ weakness นะครับ สภาพถนนในและรอบสถานีจากการสัมภาษณ์ผู้บริหารมาแล้วเขาก็เห็นด้วยว่า สภาพถนนรอบๆสถานีเนี่ยยังไม่อยู่ในสภาพที่ดีที่สุดเขาเลย ควรปรับปรุงและเพิ่มเติมเส้นทางและถนนนะครับ ต่อไป weakness ที่ 2 ความล่าช้าของระบบราชการ ระบบราชการจะทำให้ การบริการอาจจะช้าลงครับ ต่อไป weakness ที่ 3 ต้นทุนการให้บริการ ด้วยความที่ ระบบและการบริการมีครบวงจรเนี่ย ค่า maintenance fee หรืออะไรแบบนี้ต้อง มากขึ้นครับ ต่อไป opportunity ที่ 1 การเพิ่มพื้นที่ระหว่างคลังเพื่อเพิ่มฐานลูกค้านะครับ จะได้ มีลูกค้ามากขึ้น มาใช้งานได้มากขึ้น 2 การเพิ่มโครงสร้างใหม่ๆ เช่น ปั๊มน้ำมัน maintenance team ของ รถขนส่งสินค้าครับ ต่อไป threat อุปสรรคนะครับ การแข่งขันในตลาด ในตลาดมีตัวเลือกคลังสินค้าให้เยอะ ลูกค้าเลยสามารถไปที่อื่นได้ที่ตอบสนองความต้องการของเขามากกว่านะครับ ต่อไป threat ที่ 2 ก็คือความผันผวนทางเศรษฐกิจ สภาวะเศรษฐกิจที่ไม่แน่นอนทำให้อาจจะต้นทุนงบการดูแลสถานีขนส่งสินค้าอาจจะน้อยลงครับ ต่อมาเป็นการเปรียบเทียบวิเคราะห์ SWOT analysis ของสถานีขนส่งสินค้าและคู่แข่งทางตรงนะครับ คู่แข่งทางตรงจะมี2คน สองบริษัทนะครับ ก็คือสยาม JNK และ CBRE นะครับ ข้อแรกการเปรียบเทียบก็คือ strength ผมเอาทำเลที่ตั้งและก็ระบบและการบริการมาเปรียบเทียบกันนะครับ ทำเลที่ตั้งของสยาม JNK อยู่ระหว่างถนนวิภาวดีรังสิตและสุทธิสารนะครับ จะอยู่ใกล้ที่อยู่ผู้คนมากทำให้ ส่งการขนส่งนี้ไปถึงเร็วและง่ายครับ ต่อมาระบบและการบริการของสยาม JNK ก็คือ ในตัวคลังมีเพดานสูงประมาณ 12-15 เมตรนะครับ แล้วก็มีพื้นที่จอดรถกว้างขวางประมาณจอดได้ประมาณ 100 คันนะครับ ต่อมา strength ของ CBRE นะครับ ตั้งอยู่ที่ทำเลที่ตั้งนะครับ ตั้งอยู่ที่ถนน 3119 นะครับ จะสามารถมีทางตรงไปให้ถึงมอเตอร์เวย์หมายเลข 7 ได้ แล้วก็มีทางตรงไปสนามบินสุวรรณภูมิเหมือนกันนะครับ ต่อมาระบบและการบริการของ CBRE นะครับ มีพื้นที่ขนาดใหญ่ประมาณ 20,000 ตารางเมตรนะครับ แล้วก็มีอุปกรณ์ภายในนั้นมาพร้อมกับการเช่าด้วยให้บริการแบบทันสมัยครับ ต่อมา weakness ของสยาม JNK ก็คือขนาดพื้นที่เช่ามีจำกัดครับ มีแค่ประมาณ 1 ไร่หรือ 1,600 ตารางเมตรนะครับ เมื่อเทียบกัน